ครับ
พี่น้องชาวบ้านเนอะไม่ต้องตกใจเราไม่มาทำลายค่อยเรามาเอาหัวตัวนายแดงหรอก
เรื่องเล่าของโต๊ะนายแดงนะครับ โต๊ะนายแดงคือใคร วันนี้ผมมาไขปริศนากัน และโต๊ะนายแดงกับจอมโจรที่จะเอาชีวิตโต๊ะนายแดงคือใครนั้น แล้วก็คนสมัยก่อนนะครับ ก็เชื่อถือในเรื่องของคำพูด ถ้าเกิดผิดคำพูดแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ในรายละเอียดนะครับ ที่นี่ทุ่งว่าสุไหงอูเป เรามาฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านกัน ว่าเป็นอย่างไรนั้นลองฟังกันดูครับ
เคย
โต๊ะนายแดงนี่ก็ในข่าวโต๊ะโต๊ะสู้แกลก็นี่แหละเนาะ
โอ้
ในเอ่อเอ่อเอ่อโต๊ะนายแดงก็นะ
เป็นอะไรเป็นกำนันหรือเป็นแบบอะไร
ก็ถ้าไม่นั้นน่าว่าตำแหน่งกับนั้นคงจะไม่มีแหละเนาะ
อ่า
เออคงเป็นแบบก็
ถึงถึงถึงก็มีคนอิทธิพลมาจากมาจากลิพังนู่นแหละถ้าไม่นั้นก็แค่เรือเรือเรือเจียวนั่นเนาะ
อ่า ครับ
ก็ขึ้นตาอ้อยว่ากำโต๊ะก็หลาวเนาะกา คือโจรนั้นก็ไม่รู้เจือไม่ไม่รู้ไรเนอแต่ว่าประกาศมาตามเดินมาพลาง
อืม
ผ้าบวกมันแต่เล็กเนี่ยเนาะ
ครับ
พี่น้องชาวบ้านเนอะไม่ต้องตกใจเราไม่มาทำลายค่อยเรามาเอาหัวตัวนายแดงหรอก
โอ
อ๋อ
้
อ่าถึงเรายุคนั้นเราไม่นั้นโตก็หลังไว้กว้างหักคว้างกว้างจัดจัดตุ่มตุ่มนั่นเนาะ
ครับ
ถ้าว่าได้ชอบถามว่าสาเหตุอะไรคน ที่ว่าที่มาเอาหัวโตนายแดงนั้นไรปันปรือถ้าว่าได้เติบตั้มเมื่อแต่ว่าเราต้องการอยู่เมื่อวันนี้นะเนาะมันก็รู้รายละเอียดละเอียดแล้วเนาะ
อืม ถึงตัวไหนเด้งบัดบือมั่งที่นั่นหลังจากนั้น
โอ้นายไม่ไม่มาทำไรไม่ได้เนาะนั่นเลย
ทำอะไรไม่ได้ การลบเอาเราไปวันนั้นเลย
ทึก รับเราเราถึงโตนายแดงนี่เขาว่าเป็นอะไรตามภาษาคนไทยเรียกว่าเขาว่าบากานั่นเนาะ
อืม อ่าคนบากาคนดนเลยว่ะ
เออคนคนบากาคนโดนแต่ว่ารู้สึกว่าใจคำพูดพิษนะ
อืมพิษคำเลยเนาะ
พิษพิษเรียกว่าก็ก็มีควายตึกอยู่เนาะ
อ่า
ควายนั้นเชืองเลยเรียกว่าไม่รู้ใจคำพูดหรือมันก็ไปด่านั่นเนาะ
อืม
ควายควันข้าวเลยแต่จริงควันไม่ข้าวเลย
ควันข้าวควันควันตัวไหนเด้งเออ
ก็คือเออคนคนคือคือคือมันก็นั่งหลูไปเลย
อืม ถึงบัดบือมั่งที่นั่นตัวไหนเด้ง
อันนั้นก็ นั่นเขาหลาวกันไม่แต่ว่าไม่อาการสาหัสนะเนาะ
มาอาการไม่สะอาด
เขาบอกว่า
แต่ว่าเกไปพิษคำในปนั้นนะเนาะ
การใจคำพูดเออการใจคำพูดเตปิดเพียนกันกับทิ้งแต่ว่าเขาห้ามไม่แรกๆกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ถึงพ้นที่ทดแทนคือคือได้รับความความเจ็บปวดเลย
ครับครับ
อ่านั่นนั่นคือเขาเรา
นั่นคือเรื่องราวของตัวไหนเด้งนะเนาะ
นั่นเลยนั่นเลยถึงหลังจากนั้นตัวนายแดงนี่ก็ นี่แหละเรานี่เด็กเด็กยุคนั้นนะเนาะคือไม่ได้ทุนเฉยเนาะโต๊ะนายแดงกับโต๊ะเบายักษ์นี่ไม่รู้เป็นบุคคลคนเดียวกันไหมเรา
เออ
อ่า
ก็ไม่
เออ
เนาะ
อืม
คือไม่ก็อุกบุกนี่เนาะ
อ่าเกิด
บุกจริงๆข่าวสารนี่
จ้าจนเกิด
ปัดบือว่าฮุฮุกล่าวะ
อังวี
วุฒล่าก็ว่าวุฒล่าภาษาจีน
ฮุกล่าเนี่ย เออแปลว่าอะไรอ่ะ
น่าว่าแปลว่าบุกเออลูกเออจริงเออแยงไม่รู้เนาะ
อ่า อาจะปนะก็ได้กับนาอ่ามันมาเกิดเอ่อจลาจลขึ้นมา
ก็เรียกว่า เออก็เรียกว่าวุฒล่าอ่า
เอาก็จ้าโจร ในยุคนั้น ยุคพี่น้อยได้
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ก็
นั่นแหละเราฟัง
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์เลยเนาะ
ก็หลังจากพระยาภูมินาถแล้ว
นั่นแหละ
อ่า
หลังจากพระยาภูมินาถปักดีแล้ว
ครับ
อืมอะไรหลังจากนั้นคนจีนนะอพยพไปอยู่ตรงยาวมั่งไปอยู่หนูมั่งอยู่นี้ทีนี้เลย
อืม หลังจากที่ว่าตึกกันถูกเผา
อ่
ครับอ่
เนอะ
าเลย
าที่ที่เราให้ฟังอ่ะ
เลยเลยเลยกลายเป็นว่า
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นข้องแต่โต๊ะกลางนะเนาะ
ฮุกล่าเลยเนาะ
หุดล่าหัวนอกก็
ฮุด
อ๋อ
ก็คนแก่ๆแล้วก็บอกคำว่าหุดล่า
ฮุดล่า ฮุกเลยว่ะเนาะ
ไม่ว่าอุกเออบุกเออว่าจริงเออว่าไรเนาะตีความไม่ถูก
บุก อืม
นั่นหลักฐานน่ะไอ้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 คางปลิกไอ้ไรต่อไรนั่นเนาะบ้านแต่ว่าโยบนพ่อนเขาแดงแต่ว่าเขาจ่ายเขาจ่ายควนคุดควนมาเป็นคว้าผนังด้านหลังนะเนาะแต่ช่วยแม่งอะไร
อืม
อย่างครบหมดเลยก็โบแต่คุดลงบนหินนั้น แต่ว่าถ้าน้ำออกจะไม่หยุด
นี่ยังอยู่เลยไหม
ตั้งตั้งเป็นดูแลยังอยู่เลยเดี๋ยวเรากันไล่ปีไม่ได้ขึ้นไปแล้ว
บ้านบ้านนั้นที่ว่าบ้านแรกที่ในบ้านกงโรเลยบ้านกงโร
เออบัน บันเปะหน้าไรไป
อ๋อ
เอ่อบ้านเพนาได้นะครับ
ก็ก็เรียกบันบันนั้นแล้วเนาะ
อ๋อนั่นบันกงไงเนาะบันกงครูเนาะ
ครับ ครับครับบ้าน
นี่ยังอยู่เลยไหมตอนนี้ครับ
เอ่อตอนนี้บ้านไม่มีแล้วเลย
แต่แต่ว่าแต่ว่า
อืม
เอ่อ
คว้ามันแต่ว่า แต่ว่าก็ทำบ้านชายพนัง
เอ่อ ใช่
ขวดนั่นเนาะ
ด้านล่างอะด้าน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 ล่างควรนะ
อ่าด้านหลังด้านหลัง ถูก
ลากดินในเดียเบอร์มาเสร็จแล้ว
อ่าลากเดียวเบอร์มาเลย
อืม
ทำเป็นล่างมาทำทำเป็นฝ้าบ้านหลังบานนั้น
อ่า
อืม
ทำเป็นฝ้าหลังบาน
เป็นฟ้าละ เป็นฟ้าบาน
เป็นฝ้าบาน
โดย โดยพนังขวน โดยพนังเขาอะเนาะ
เอ่อโดยเอ่อเสร็จแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มมาเลย
อืม
อืม
เพิ่มมาเป็น
หลักฐานมีมากเราแต่แต่ขวดนะเนาะหลักฐานมี
อืม
ก็
มีมีมีมากเลยเลยก่อน
โหลหมูโหลไรนั้น โดยที่ว่าเขาขุดบ่อแล้วก็เอาไม้เรียไม้ไม้เรียบเรียบไปไปปักไว้แล้วก็ข้างบนไว้ซาใบหญ้าซาไรไว้ไอ้หมูมันเดินลงทางแล้วลงแล้วไอ้กวางเดินลงแล้วปลาตรงแม่บ่อเขาได้พอจับมากินอ่ะ
อืม
วิธีหากินของคนยุคนั้นนั่น
อืม อ๋อ วิธีการเลยว่ะเนาะ
นั่นแหละวิธีการจับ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 สัตว์.